สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่อง Renew อีกครั้งหนึ่งแล้วก็อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นการรีวิวเปรียบเทียบเนาะ vs กันครับระหว่างตัว realme C55 แล้วก็ตัว infinix Hot 30 ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเกิดความสงสัยว่าทั้งคู่เนี่ยตัวไหนน่าใช้กว่ากันในเมื่อสเปคหลายอย่างเนี่ยมันแทบจะเหมือนกันเลย แต่ว่าตัว Infinix เนี่ยจะราคาถูกกว่าประมาณเกือบพันบาท มีบางอย่างที่สเปคของตัว infinix Hot 30 เหนือกว่าบางอย่างสเปคของตัว realme C55 ก็เหนือกว่า เรื่องของตัวเลขสเปคเนี่ยบางทีมันบ่งบอกไม่ได้นะครับราคาถูกกว่าแลดูเหมือนคุ้มกว่า แต่ว่าทำไมคนไปให้การตอบรับตัว C55 ดีกว่า แล้วมี feedback ในฝั่งของ Hot 30 ว่าเฮ้ยอันนั้นไม่ดี อันนี้ไม่ work อะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยก็นะ ราคากับตัวเลขในกระดาษมันไม่สามารถที่จะมาวัดผลได้มันต้องขึ้นอยู่กับการใช้งานจริงเท่านั้นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสเปคก่อนเนาะ CPU จะเป็นตัว MediaTek Helio G88 เหมือนกันเลย ตัวหน้าจอก็จะเป็นตัว IPS LCD 90 Hz 600 nit นะแบบ Peak Brightness เนี่ยก็เหมือนกันอีก ทีนี้หน้าจอครับก็ไซส์พอๆกัน realme 6.72 นิ้วส่วน infinix Hot 30 จะอยู่ที่ 6.78 นิ้ว ซึ่งมันต่างกันแบบหลักน้อยมากอะแทบจะไม่แตกต่างเลยดีกว่านะ ส่วน RAM เนี่ย RAM เริ่มต้นของตัว realme C55 จะอยู่ที่6 GB RAM infinix Hot 30 จะเป็น8 GB ก็จะขิงมาหน่อยเนาะแต่ว่าทั้งคู่จริงๆ มันใช้งานได้เพียงพออยู่แล้ว แล้วก็มันก็มีตัว RAM จำลองเพิ่มดึง storage มาใช้ได้อยู่แล้วนะครับ ส่วน ROM เหมือนกันครับ เริ่มต้นที่ 128 GB เหมือนกันเลย รองรับ micro SD card 1 TB ทั้งคู่ครับตรงนี้ แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่ก็จะอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมเท่ากันอะแดปเตอร์ที่ให้มาก็เป็น 33 วัตต์เหมือนกัน ทีนี้การเล่นโซเชียลจากที่ผมได้ลองเล่นดูนะ อันนี้ผมพูดตามตรงก่อนนะ ผมว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับ แต่ว่าความรู้สึกที่ผมลองใช้คือเรื่องของการ touch ตัว realme จะ touch ได้ติดนิ้วแล้วก็ลื่นไหลกว่าอ่ะอันนี้ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นที่ตัว ROM ที่เขาเขียนมาอาจจะยังไม่เสถียรหรืออาจจะเป็นที่ตัวชั้น touch ของคุณภาพของหน้าจอก็ได้ อันนี้มันเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับผมก็แน่นอนละแบรนด์ที่ราคาสูงกว่าในสเปคที่เท่ากัน มันก็ต้องมีอย่างอื่นหรือมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันเหนือกว่าเช่นเดียวกัน เรื่องของการดูหนังอันนี้ต้องบอกแบบนี้ว่าไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนักนะ เพราะว่าเรื่องของสีสันอะไรมาถ่ายทอดมาได้ดีทั้งคู่ ความละเอียดก็พอการ peak brightness อะไรเหมือนกันทำได้ดีทั้งคู่ เพียงแต่ว่าโทนสีภาพนะของจอเนี่ยอาจจะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะ อย่างเช่นของตัว realme อาจจะ calibrate จอไปทางอมเหลืองเนาะทางแบบสมจริงหน่อย ส่วนตัว infinix Hot 30 ก็อาจจะติดไปทางโทนอมฟ้าๆหน่อยนะครับ แล้วก็สีค่อนข้างเขาเรียกว่าจูน contrast มาค่อนข้างจัดนะครับตรงนี้ก็เหมือนกับว่าเขาเน้นเล่นเกมอะเนาะนะแต่ว่าการดูหนังผมว่าพอๆกันก็เรื่องของการเล่นเกมเนาะและการเล่นเกมผมว่าตรงเนี้ยมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์หลาย ๆ อย่าง เช่น สภาพแวดล้อมที่เล่น เปิดแอร์ปิดแอร์ระยะเวลาในการเล่นยาวนานแค่ไหนนะครับตรงเนี้ยผล stat ต่าง ๆ นานาในการเล่นเกมเนี่ยสามารถไปดูในคลิปเดี่ยวได้ นะครับแล้วเอาข้อมูลมาเปรียบเทียบกันได้ ตรงนี้ผมไม่สามารถที่จะมาเปรียบเทียบให้มันเป๊ะเป๊ะเป๊ะ 100% ได้เพราะผมไม่สามารถที่จะเล่นเกมพร้อมกันได้ไงแต่ว่าอันนั้นคือการทดสอบคร่าวๆที่ในความรู้สึกส่วนตัวผมรู้สึกว่า realme เล่นเกมได้ค่อนข้างที่จะประหยัดแบตประหยัดพลังงานมากกว่า ไม่รู้ว่าเป็นอาจจะเป็นการเขียนซอฟต์แวร์มาหรือเปล่า เรื่องของการ touch ในการเล่นเกมเนี่ยผมรู้สึกว่า realme จะ touch เล่นเกมได้ค่อนข้างฟินกว่าเอางี้ผมพูดแค่นี้นะครับ อันนี้ในความรู้สึกส่วนตัวนะ ถ้าใครรู้สึกยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้ ทีนี้เรื่องของกล้องดีกว่า อันเนี้ยค่อนข้างชัดเจน สเปคกล้องของตัว realme C55 เลนส์หลักจะอยู่ที่ 64 ล้าน แล้วก็ตัว infinix Hot 30 จะอยู่ที่ 50 ล้าน f 1.6 แตกต่างกันเรื่องของจำนวนพิกเซลนิดหน่อย เลนส์ depth 2 ล้านเหมือนกันเลย Portrait อะเนาะ แล้วก็วิดีโอจะแตกต่างกันแล้ว ของตัว realme จะอัดได้สูงสุดที่ Full HD 60 เฟรม ซึ่งมันก็จะได้เรื่อง frame rate ที่ลื่นไหล ส่วน infinix Hot 30 จะได้เรื่องของความละเอียดที่ 2K 30 เฟรม กล้องหน้าจะอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลเหมือนกันทั้งคู่เลยครับ อันนี้ไม่ได้แตกต่างกัน เพียงแต่ว่าตัว infinix Hot 30 จะมีกล้องหน้ามาให้เป็นดวงแฟลชที่อยู่ตรงข้างลำโพงสนทนาเลย ส่วนวิดีโอกล้องหน้าเหมือนกันครับอาจจะที่ Full HD 30 เฟรมเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูรูปภาพกันก่อนเลยครับ เราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าเนาะ เริ่มจากรูปแรกครับ เป็นรูปกล้อง main หลัก คุณลองดูครับระหว่าง realme C55 แล้วก็ infinix Hot 30 คุณลองดูว่ามันแตกต่างกันยังไง ถ้าดูโดยรวมผมว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันขนาดนั้นเลยนี่หว่านะครับ แต่ถ้าเราซูมดูครับ คุณดู realme C55 เห็นไหมพริกไทยบนไข่เจียว แล้วคุณดู Infinix แน่นอนถ้าเรื่องของการซูมรายละเอียดของ 64 ล้านมันก็ต้องดีกว่า 50 ล้านอยู่แล้วอ่ะมันความละเอียดความหนาแน่นของพิกเซลมันมากกว่าตั้ง 10 ล้านถูกไหมแต่ถ้าซูมเอาออกมาคุณลองดูสีสันมีความแตกต่าง Infinix จะสีสันหม่นกว่าของ realme C55 ผมว่า C55 เนี่ยโดดเด้งสดใส HDR ก็ทำงานได้ค่อนข้างดีกว่า ถ้าดูเทียบกัน realme จะดูโดดเด่นกว่า แต่ถ้าไม่เทียบผมว่าดูผ่านๆคือแยกไม่ออก รูปถัดไป โอ้โห ผัดซีอิ๊วครับ คุณลองดูแล้วกันนะ
Okay.
ว่าโห realme นี่มันขุดนะ ขุดรายละเอียด HDR เงาเงาอะไรขึ้นมาโคตรดีอะแล้วก็มีการอัด sharp หน่อยนึง แต่ก็ไม่ได้มากความ คุณดูเครื่องปรุงที่ผมปรุงเข้าไป น้ำลายไหล คือน้ำลายเลยทีเดียวนะครับผัดซีอิ๊วเจ้านี้อร่อยมากนะ ดูเครื่องปรุงไม่ว่าจะเป็นพริกน้ำตรงน้ำตาอะไรต่างๆนานา มันโดดเด้งขึ้นมาแบบ คือถ้ามันเป็นภาพที่ถ่ายวิวหรือถ่ายคนหรืออะไรมันอาจจะดูแข็ง แต่พอมันเป็นอาหารมันทำให้อาหารดูแข็งเหมือนกัน แต่มันก็มีความเขาเรียกว่ามันโดดเด่นขึ้นมาเนาะ ส่วนของ Infinix Hot 30 คุณลองดู อันนี้จะไม่ได้แบบโดดเด่นเลยมาก แล้วก็ไม่ได้อัดชงอัด sharp อะไร แล้วก็ไม่ได้ขุดเงามืดขึ้นมามาก มันเลยทำให้ภาพดูยังคงมีความเป็นธรรมชาติ ไม่แข็งจนเกินไป ซึ่งอันนี้แล้วแต่ความชอบ skin tone คุณดูคุณเห็นคุณก็น่าจะรู้แหละว่ามันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ของ Hot 30 สีจานยังเป็นสีขาว ธรรมชาติลายทั่วๆไป ส่วนของ C55 สีจานอมฟ้า แล้วก็สีสดสีผักเขียวคือดูดิคะน้า เขียวสดใสคุณดูฝั่งนี้ เห็นไหมนี่คือความแตกต่างระหว่าง AI ของทั้งคู่ เอาเป็นว่าเลือกตามความชอบนะ รูปถัดไป อันนี้รูปแบบผมลองถ่ายแบบสไตล์แบบ minimal plain ๆดูกำแพงขาวกับประตูไม้เก่าๆ ลองดูว่าคุณชอบแบบไหน อ่ะ ลองดูเอา ถ่ายคนติดกับผนังฉาบแบบนี้อาจจะชอบทาง Infinix ก็ได้ แต่ถ้าคุณชอบความแบบสีสันโดดเด้ง ดูแล้วแบบเฮ้ยไม่ต้องไปแต่งต่อโพสต์ได้เลยก็ C55 โอ้โห รูปนี้ครับย้อนแสงขึ้นไปบนฟ้าส่วนเงามืดที่อยู่ด้านล่าง ผมว่ารูปนี้ผมชอบ realme C55 จะชัดเจนเลยนะ ดูการคืนสีสันของท้องฟ้าครับ ดูครับไม่มีรอยไม่มีอะไรเลย HDR ขุดเงามืดใต้อาคารได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลย ในขณะที่ Infinix ครับก็ขุดได้แต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าคุณดูป้ายดิสีข้นหมดแตกต่างกันมากครับ แล้วก็ท้องฟ้าก็คือไม่มีฟ้านะ อันนี้คุณเห็นแล้วเนาะว่าถ้าถ่ายวิวอย่างเงี้ยผมว่า C55 สวยกว่า ดูดิ เนี่ยรูปอย่างเงี้ยดูดิต้นไม้ ดูท้องฟ้าดิ เห็นปะ C55 มัน AI มันคำนวณแล้วมันคืนความสดใสให้กับวิวให้กับภาพที่ออกมานะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเราไปถ่ายคาเฟ่อย่างเงี้ยผมว่าภาพที่ใช้ได้คือภาพ C55 คือผมว่าเอาไปถ่ายโปรโมทร้านคาเฟ่ของคุณเอง ผมว่าคุณก็คงจะเลือก C55 อันนี้พูดตามตรงนะหญ้าเยอะอะไรมันดูสดใสกว่าเยอะอะ ก้อนเมฆก็ชัด ท้องฟ้าก็ชัดตัวอาคารขุดความสว่างขึ้นมาได้ดีเห็นป่ะตรงระแนงไม้ด้านหน้าเนี่ยเห็นป่ะอ้าวดูง่ายๆเนี่ยอะสองรูปเนี้ยถ้าคุณจะเลือกเข้าคาเฟ่สักหลังหนึ่งคุณจะเข้าร้านไหนล่ะอะใช่ไหม นะครับเนี่ยอันนี้คือถ่ายตัวเขาเรียกว่าต้นแคคตัสเนาะเป็นยังไงลองดูก็แล้วแต่ความชอบบางคนอาจชอบแนว real Infinix Hot 30 ชอบสดใสสีสันสวยงาม ผมว่า C55 มันก็เก่งนะเรื่อง AI นะครับถ้าจะเกือบทุกรูปแหละเนาะมันก็จะ สีสันมันก็จะโดดเด้งกว่า ผมก็ถ่ายหลายรูปนะถ่ายหลายรูปแล้วก็มาเปรียบเทียบดูก็มันก็เป็นไปตามนั้นเนี่ยโอ้โหข้าวผัดครับแหมถ้าสีจริงที่ผมกินนะเท่าที่จำได้นะฝั่ง realme ครับร้านนี้ผัดอาหารทำกับข้าวมาสีสันค่อนข้างสวยจัดจานสวยสีสันดีฝั่ง realme C55 นี่จะสมจริงกว่าฝั่งขวาผมว่ามัน soft ไปหน่อย โอ้โหนี่ครับไอศครีมครับของหวานดูแล้วกันนะคุณลองดูว่าอันไหนน่ากินกว่ากันครับนี่เห็นไหมคุณดูแล้วกันครับข้าวผัดร้านนี้ครับโอ้โห ฉ่ำฝั่งนี้ก็จะซีดๆหน่อยครับแต่สีจริงมันต้องเป็นแบบ realme C55 ครับคือน้ำลายกันเลยทีเดียว <laughs> นี่โรตีของหวานครับคุณว่าถ่ายรูปอันไหนแล้วโพสแล้วน่ากินกว่ากันอันนี้ผมพูดในมุมแบบมันแล้วแต่สไตล์ความชอบบางคนชอบแบบ Infinix ก็มีเยอะนะถ่ายไปเรื่อยเปื่อยนะลองดูนะครับรูป close up อย่างเงี้ยนะ realme มันก็ขุดดีนะครับเห็นไหมดอกไม้เนี่ยดอกทานตะวันอย่างเงี้ย เนี่ยลองดู เห็นไหม รูปนี้ผมว่ามันต่างกันแค่เรื่องของสีสันนิดหน่อยนะครับเรื่องมิติ depth อะไรผมว่าพอกัน bokeh อะไรข้างหลังเหมือนกันเลยเห็นไหมเนี่ย bokeh ตรงนี้ก็ bokeh เหมือนกันเหมือนกันเลนส์ชนิดคล้ายๆกันต่างกันเรื่องของ AI แล้วล่ะนะ AI ซอฟต์แวร์เนี่ยว่ามันจะปรับสีสันอะไรให้ยังไงตรงเนี้ยคุณก็เลือกเอานะคุณชอบแบบไหนคุณเลือกแบบนั้นเลยครับนี่เห็นไหมการขุดรายละเอียดป้ายเป้ยต่างๆนานาเนาะนี่ดอกไม้เห็นไหมฮะความสดใส โอ้โห realme นี่มันแบบสดแล้วมันคมแบบเด้งขึ้นมาจริงๆเนาะ อันนี้ก็จะดูเป็นธรรมชาติเกสรก็จะไม่ได้โดดเด่นหรือคมกริบอะไรมากแต่ดูของ realme เนี่ยโอ้โห นะตัดสินใจเอาตัดสินใจด้วยตาของคุณเอาครับอย่างเงี้ยเห็นปะมันก็แข็งแล้วมันก็หม่นและนี่มันก็จะสว่างขึ้นมาเนาะเนี่ยอย่างภาพเนี้ยคุณก็ดูนะสีสันของต้นไม้ดอกไม้นะคุณชอบแบบไหน มันคนละสไตล์เนาะ รูปอย่างนี้อันนี้อาจจะติดเบลอหน่อยด้วยที่ลมมันพัดมันอาจจะทำให้ดอกไม้เขย่านิดนึงนะครับมันก็เลยทำให้ชัตเตอร์มันจับไม่ทันแต่นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งด้วยนะที่ชัตเตอร์มันจับไม่ทันเท่ากับตัว realme เพราะ realme มันจับทันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ Night Mode กันบ้างนะครับ มา ปึ๊บคืออย่างนี้ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าตัว Infinix เนี่ยเขาจะ slow speed shutter แป๊บเดียวแต่ว่า realme จะ slow speed shutter นานหน่อยประมาณ3วิได้เพราะฉะนั้นการที่เป็น slow speed shutter นานกว่ามันเลยทำให้เก็บรายละเอียดสีสันเงามาได้ครบถ้วนมากกว่าอันนี้ก็ต้องบอกไว้ว่าถ้าถ่ายอะไรที่มันรวดเร็วถ่ายแป๊บเดียวอะไรเงี้ยก็ Infinix มันก็จะได้เปรียบมันก็จะถ่ายหน้างานได้ค่อนข้าง สะดวกกว่าแต่ว่าถ้าจะเอาคุณภาพของภาพเก็บรายละเอียดมาเลยดีๆหน่อยเนี่ย realme ก็จะเก็บมาได้ครบกว่าก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของการใช้งานเนาะก็อาจจะต้องถือค้างไว้หน่อยประมาณ3วิเท่านั้นแหละลองดูครับสีสันรายละเอียดแตกต่างกันนิดหน่อยนิดหน่อยจริงๆคือ skin tone ของตัว realme จะขาวติดไปทางอมชมพูทางฟ้าของ Infinix จะเหลืองทั้งภาพเลยเห็นสังเกตดูไฟอะไรเหลืองหมดเลยเห็นไหมมันก็แตกต่างกันรูปนี้นะผมว่ามันพอกันเลยแต่ว่าเรื่องของความสดเนี่ยก็ยังยกให้ตัว realme อยู่ดีความแดงของตัวรถเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นแดงสดอันนี้ก็จะเป็นแดงแบบมืดมืดหม่นหม่นหน่อยก็แล้วแต่สไตล์ความชอบบางคนชอบแบบสไตล์แบบ Infinix ก็มันก็จะดูมีความเป็น vintage style ความเป็น retro realme ก็ถ่ายกลางคืนค่อนข้างที่จะเน้นความสดใสขึ้นมานะมันก็ให้ look คนละแบบนะครับรูปนี้ชัดเจนเลยครับป้ายไฟคุณเห็นไหมคุณเห็นป้ายไฟไหมโอเคล่ะหลายๆคนอาจจะเถียงว่าเฮ้ยพี่โห Infinix มันก็มีความพาวไงเห็นพี่ชอบพูดเรื่องนี้ใช่มันก็มีความพาวอ่ะใช่แต่มันก็กลืนไปเลยไหมอ่ะดูดิตัวหนังสือเขาว่าเนี่ยตรงหน้าป้ายเลโก้เขาอ่านไม่ออกแล้วเนี่ยในขณะที่ realme เนี่ย Suco Chembe นี่เห็นไหมมันอ่านง่ายแล้วมันยังรู้เรื่องแล้วสีมันก็ยังครบไงตัวหนังสืออะไรมันก็ยังอ่านออกเนี่ยแต่นี่มันแบบ มันดูกลืนไปหมดเลยมันพราวเกินอะแต่ข้างในโดยเฉลี่ยผมว่ามันก็ทำได้ดีทั้งคู่อะนะอันนี้ลองตัดสินใจดูนะครับอย่างตรงเนี้ยแสงจริงๆตรงนี้ต้องเป็นสีแดงนะ รูปเนี้ย ไม่ใช่สีชมพูตุ่นๆอย่างนี้นะแสงไฟที่สถานีรถไฟที่มันส่องมาตรงเนี้ยหลายคนที่ไปจะรู้ว่ามันคือไฟสีแดงมันคือป้ายไฟที่สะท้อนเห็นป่ะจากด้านหลังเนี่ยแล้วส่องมาตรงเนี้ยอันเนี้ย realme สีตรงกว่าเที่ยงตรงกว่านะเรื่องของ white balance เรื่องของอะไรอย่างเงี้ยเพราะ Infinix คือไม่รู้นะคือเหมือน drop สีสันซีดไปหมดเลยเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยภาพนี้คุณจะเห็นชัดเจนว่าไอ้ด้านหลังเนี่ยมันเป็นป้ายไฟสีแดง ดูแค่นี้ก็รู้แล้วเนี่ยแล้วรูปเนี้ยคุณดูรายละเอียดแล้วกันรูปไหนสวยกว่ากันตะบองเพชรรถยนต์หน้าไฟรถโอ้โหอันนี้ก็นะดูดิตะบองเพชรก็เอาวุ้นๆแล้วอะดูเอานะครับ นี่เป็นไงสีสันร้านนี้พอกันเลยเว้ย เนี่ยรูปเนี้ยสูสีนะเพราะว่าไฟมันเยอะไฟมันเยอะมันก็ไม่ต้อง slow speed ชัตเตอร์อะไรเยอะให้มากความมีไฟช่วยอยู่แล้วป้ายไฟก็เอาพอกันครับแล้วก็ตัวหนังสืออ่านเหมือนกันไม่แตกต่างกันของหวานท็อปปิ้งอะไรต่างๆนะก็คล้ายคลึงกันนะไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากขนาดนั้นครับทำดีทั้งคู่ ไอศครีมครับอันนี้แฟนผมซื้อมาให้กินเป็นยังไงก็พอกันนะพอกันเลยนะเพียงแต่ว่า Infinix จะติดอมเหลืองกว่าอันนี้ก็จะติดอมไปทางขาวๆหน่อยนะครับ ฝาโค้กขวดเปล่าวินเทจดีนะเห็นไหมรายละเอียดโคคาโคล่าที่อยู่ข้างบนใครคมชัดกว่ากันอ่ะดูเอานะครับดูเอาอ่ะอย่างเงี้ยป้ายไฟอย่างเงี้ยเห็นปะคุณดูคือของแบบ Infinix มันก็คือป้ายไฟมันก็แบบสีมันซีดกว่ามัน drop ไปเลยอะทั้งที่ความเป็นจริงในสถานการณ์จริงครับมันก็คือสีอย่าง realme นะอย่างนี้เลยป้ายไฟแบบนี้ปลาหมึกก็สีแบบนี้ครับทุเรียนสีอย่างนี้แล้วดูนี่ทุเรียนเน่าหรือเปล่าทำไมสีมันแบบมัน drop อะไรได้ขนาดนี้เนี่ยป้ายร้านเนี่ยเห็นปะคือมันถ่ายทำให้แบบสีมันตุ่นอะอ่ะทีนี้ถ่ายอาหารในร้านอาหารมันก็ถือว่าแสงมันก็ไม่ได้เยอะมากผมก็ลองถ่าย night mode ดูแหละเป็นยังไงดู white balance ของ Infinix ครับติดอมแดงทั้งภาพ realme ติดทางอมเหลืองหน่อยๆ detail ใช้ได้นะใช้ได้เลยนี่ดู ตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับผมว่ามันใกล้เคียงกันรูปนี้โอ้โหนี่ชัดเจนอันนี้ก็ทำได้ดีนะ Infinix ทำได้ดีพอมันมีแสงช่วยคือมันก็แบบมันก็ถ่ายค่อนข้างดีอะเป็ดย่างครับใบผักชีโรยเห็นไหมเป็นยังไงฉ่ำนะฝั่งนี้ก็ทำได้ดีแต่จะอาจจะมนๆหน่อยนะ ซะอย่างนั้นนะครับการในภาพบุคคลเนี่ยโอ้โห เอาเลยเว้ยของตัว realme เนี่ยผมว่าผมไม่ชอบเรื่องของการตัดขอบมันตัดขอบเลยตัวแบบแล้วมันดูตลกเข้าใจปะเนี่ยมันเห็นน่ะมันจับผิดเห็นได้มากกว่าอันนี้มาชัดคืองงอันนี้งงเนี่ยเห็นปะเลยมาชัดนี่แต่ว่าเรื่องของ skin tone ตัวแบบผมชอบนะ soft ดีครับ soft ดีไม่แข็งไม่กร้าวเกินไปในขณะที่ของ Infinix เนี่ยชอบตัดขอบแล้วกินเข้ามาในตัวแบบคุณดู ขวดเบลอแล้วขอบตัวแบบเบลอเห็นไหมเบลอเข้ามาเบลอเข้ามาแต่ว่าไอ้คำว่าเบลอเข้ามาเนี่ยมันยังดูดีกว่าอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นปะมันดูดีกว่ามันยังพอแบบพอถูไถพอจะเนียนไปได้แต่ไม่ชอบ skin tone ของเส้นผมและใบหน้าของตัวแบบมันดูแข็ง มันเอาไปหน่อยไหมสีสันบนใบหน้านี่คือซีดแหละซีดแหละแต่นี่ยังมีความเป็นเลือดฝาดอยู่นี่ไม่มีละอย่างกับซอมบี้อย่างกับแวมไพร์แล้วนะอันนี้ก็มันผัดกันกินในบางส่วนมันดีเสียต่างกันหลายอย่าง realme ก็จะละลายมากกว่าเนาะเป็น character เดิมของเขาคือมันไม่ได้แบบมันก็ตัดขอบไม่ได้ดีทั้งคู่อ่ะอันเนี้ย Infinix ก็คือกินมาที่ไหล่ผมกินมาที่แขนกินมาที่โบด้านหลังเนี่ยกินเข้ามาในตัวแบบ realme ครับไม่กินครับแต่ก็เลยครับเลยจะขอบตัวแบบเนี่ยเห็นไหมเนี่ยที่หัวเนี่ยสรุปเก็บกำแพงมาติดหัวด้วยเห็นไหมเนี่ยก็คือมันก็ตัดขอบไม่ได้ดีทั้งคู่อ่ะเอาจริงๆไม่ได้ดีอ่ะนะส่วนเรื่องของสกรีนผิวคนเนี่ยนี่แล้วแต่ชอบบางคนชอบขาวแบบนี้บางคนก็ชอบ มีสีสันผิวนะที่มันดูแบบอิ่มขึ้นมาบ้างอ่ะอย่างเงี้ยเห็นไหมตัดขอบงงๆอันนี้ระยะเท่าคนแต่ทำไมตัดขอบอย่างกับตัดแปะอ่ะคุณลองดูเห็นไหมส่วนอันนี้ครับโอเคก็ดูแบบอ่ะเบลอตรงนี้แล้วก็ไม่เบลอตรงนี้ตรงนี้เบลอไม่เบลอคือมันก็ระยะพอกันแต่ทำไมมันเบลอซับซ้อนจริงๆนะเบลอบ้างไม่เบลอบ้างดูแปลกอะดูแปลกจริงเนี่ยอย่างของ Infinix เบลอกระเป๋าซะอย่างนั้นอะไรวะอันนี้ไม่เบลอก็จะพอเนียนหน่อยแล้วก็ไปเบลอข้างล่างคือเนี่ยมันคือระยะที่มันไม่ได้ห่างจากตัวแบบมากนะมันควรจะเบลอนิดหน่อยในฉากหลังเท่านั้นไม่ใช่มาเบลอแบบคือรูปนี้ค่อนข้างปราบเซียนถ้า AI ในการทำ portrait คุณไม่ฉลาดเนี่ยคุณก็จะเห็นอะไรแบบเนี้ยนะซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ว่าอยากจะติหรือด่าอะไรหรอกคือเราก็ต้องบอกอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ย นะเข้าใจเลยราคานี้ครับแต่เราก็บอกไว้ว่าทั้ง2ตัวมี character ที่ละลายหลังไม่เหมือนกันนะ realme รูปนี้คือไม่ไหวว่ะไม่ไหวจริงๆคือผมยอมเบลอแบบ Infinix ดีกว่านะถ่าย portrait มันยังเบลอฉากหลังให้แบบกินเข้ามาตัวแบบหน่อยไม่เป็นไรยังพอให้อภัยได้แต่เนี้ยอะไรเนี่ยโอ้โห แล้วคุณดูดิพอซูมเอาออกมาเนี่ยมันดึงดูดสายตามากนะคือเหมือนกับแฟนผมมีอะไรงอกออกมาแบบเป็นต้นไม้เหรอหรือไงนะอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้นะเอารูปอย่างเงี้ยไปใช้ไม่ได้นะครับไม่ใช่ portrait แล้วอะนะก็อันนี้บอกไว้แต่สีสันคนเสื้อผ้าคืออันนี้สวยชอบแจ่มแต่องค์รวมในการตัดขอบอะผมว่า Infinix มันก็ยังดูมันดูเอาไปใช้ได้มากกว่าเห็นไหมเนี่ยคุณดูแล้วกัน Infinix มันเบลอแบบในความเบลอที่เรียกว่าพอดีไม่ตัดแปะจนเกินไปนะเหมือนครั้งของ realme เห็นป่ะตัดแปะและแถมยังแบบอะไรกันครับเนี่ยยังเว้นตรงนี้ <laughs> ว่าไป skin tone คนน่ะผมชอบ realme มากคือถ้าเอาทั้งสองมารวมกันมันคงจะ perfect อะเนาะว่ากันไปนะครับโหยแต่รูปนี้คือใช้ได้นะรูปนี้ realme ตัดขอบใช้ได้สีสันดีอันนี้ชอบนะครับของ Infinix ก็จะขาวไปหน่อยขาวซีดไปหน่อยนะดูดิเห็นป่ะรูปนี้ Infinix ขาวซีดไปเลยปากนี่ไม่มีความแดงเลยนะแต่ว่าการตัดขอบครับอะไรของคุณครับเนี่ยใบไม้อะไรครับเนี่ย งงไปหมดเลยครับยังไงครับเนี่ยนะซีนยากๆเนาะเรา ก็อย่าไปคาดหวังนะในราคาเท่านี้ครับ นะก็ลองดูเอาครับนี่โอ้ยดีจังเลยนะมีเส้นผมงอกมาเป็นสีเขียว <laughs> ดูดิแหมตลกดีจังในขณะที่ของฝั่งนี้ยังโอเคกว่าถ้าซูมเอาออกมาเห็นไหม อันนี้มันดึงสายตาไปนี่ขอบตัวแบบตรงนี้อีกโอ้ อันนี้ไม่ใช่ขนแขนนะครับเนี่ยโอ้โห นะ อะไรจะขนาดนั้นในฝั่งนี้คือผมว่ายังโอเคกว่าดูดิ ว่าไปครับว่าไปรูปนี้ครับแม่งไม่สมจริงทั้งคู่เลยตัดขอบงงๆอ่ะมันไม่ตามระยะดูดิเบอร์ล่างไม่เบอร์บนคืออะไรอ่ะ what ในขณะที่อันนี้ก็เบลอหมดมันก็ไปกันใหญ่แล้วครับ AI นะเต็มตัวครึ่งตัวนะ ลองดูเอาครับแขนหายไปแล้วครับโอ้โหตัวแบบผมแขนแหว่งไปแล้วนะในขณะฝั่งนี้ก็ยังมีอยู่บ้างนะครับแต่สีสันก็ทางนี้เนาะตัดขอบก็ให้ทาง Infinix เนาะนะสรุปง่ายๆครับอันนี้คือลองถ่ายแบบ Portrait ที่แสงน้อยดูบ้างนะครับว่ามันจะตัดยังไงเหมือนเดิมครับ Infinix ตัดดีกว่า Realme ก็ดูดิโอ้ โอ้โอ้โหดูการตัดกินเข้ามาโอ้โหนี่มันอย่างกับภาพน้ำมันไปแล้วนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ว่า 100% หรอกนะแต่มันก็ยังดูเนียนกว่าไง รูปแรกครับ Portrait กล้องหน้าไม่แย่นะคือพอมันเป็นกล้องหน้ามันก็ใช้ได้ครับแต่ว่า Realme อีกแล้วครับตัดเข้ามาที่เสื้อผมอีกแล้วแล้วก็ตัดแบบตัดแปะจริงๆอ่ะดูดิเห็นป่ะเนี่ยกินหมดเลย Realme กินเหมือนกันแต่ด้วยที่มันละลายน้อยกว่ามันก็เลยทำให้ภาพมันไม่ดูแบบดูเละจนเกินไปมันก็ยังพอที่จะเอาไปใช้งานได้สมจริงอยู่บ้างแต่เรื่องของสีสันน่ะใบหน้าของผมเนี่ยผมชอบทาง Realme มากกว่านะเห็นไหมคือเอาง่ายๆว่าซอฟต์แวร์ในการตัดขอบกล้องหลังเป็นยังไงกล้องหน้าก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันไม่ได้ 100% เหมือนกันทั้งคู่ skin tone นะผมชอบทาง Realme มากกว่าอันนี้ไม่รู้คือดูด้วยภาพเลยแหละ Realme ผมว่าหลายๆรูปนะมันทำสีสันผิวคนมาได้แบบดูสดใสสมจริงมากกว่า Infinix มัน อะไรเนี่ยคืออมแดงๆม่วงๆนะไปกันใหญ่ครับกลางคืนสีของตัว Realme ก็ยังให้ความสมจริงมากกว่าถึงแม้ว่าจะมี noise เยอะนี่เห็นไหมก็ตามนะครับน้อยพืบเลยนะอันนี้ก็ไม่ค่อยมีน้อยแต่สีอะเรื่องของสีเรื่องของ white balance เนาะผมยกให้ Realme นะรูปนี้แน่นอนครับของตัว Realme เขาจะพิเศษตรงที่ว่าเขามี Night Mode ในกล้องหน้าส่วนตัว Infinix เขาจะไม่มีก็ลองดูเปรียบเทียบกันว่าระหว่างมี Night Mode กับไม่มี Night Mode แตกต่างกันขนาดไหนลองดูนะครับนี่มันก็แน่นอนละมี Night Mode มันก็เก็บความสว่างได้แต่ว่าอันเนี้ยอาจจะที่มันวุ้นๆนะอาจจะเป็นเพราะว่าผมถือกล้องไม่นิ่งด้วยถ่ายแบบทั่วไปนะทั่วไปทีนี้ Infinix มีแฟลชกล้องหน้า แฟลชเป็น LED โผล่โผล่ออกมาเลยลองดูว่าเปิดแฟลชถ่ายเป็นยังไงก็จะเป็นแบบนี้ในขณะที่ Realme ใช้ Night Mode ก็จะเป็นแบบนี้ลองดูคุณชอบแบบไหนมากกว่ากัน อ่ะเนี่ยลองดูเห็นไหมภาพความคม นะอยู่ในร้านอาหารก็แนะนำนะกล้องหน้าถ่ายโหมดธรรมดาไม่ต้อง Portrait Realme สีสันดีกว่าพูดง่ายๆประมาณนี้ทีนี้เรามาดูงานวิดีโอกันบ้างดีกว่าอันแรกก่อนครับเริ่มจากอย่างแรกเลยนี่คือความละเอียดสูงสุดของทั้งคู่ที่ทำได้ 2K 30 เฟรมกับ Full HD 60 เฟรม
ตัวครับ
ให้คุณดู detail ก่อน คุณคิดว่าไง ผมว่า realme มีการอัด sharp เข้าไปนะทำให้ดอกไม้ทำให้ภาพมันดูเหมือนคม ใช่มันดูเหมือนคมแต่ ต่อให้ไม่อัด sharp นะผมว่า 2K ของ Infinix ก็ไม่ได้คมอะไรขนาดนั้นน่ะ เป็นการถ่ายดอกไม้เนาะก็เหมือนเดิมครับก็เห็นเนาะเห็นชัดเจนแหละ ว่าตัว realme เขาอัด sharp จริงๆนะครับ ส่วน Infinix ก็เน้นเรียวๆนะ 2K ก็เหมือนจะคมก็ไม่คมขนาดนั้น สีสัน realme กินขาด โอ้สีแป้นมากเขียวคือเขียวเขียวยิ่งแล้วใหญ่เลยครับกลางค่ำกลางคืนนี่อย่าได้ใช้ Infinix เพราะ frame rate ลดลงมาเหลือ 20 แต่ realme ครับใช้ Full HD 60 ก็ยัง 60 อยู่ ดูความลื่นไหลดูคุณดูแค่นี้คุณก็รู้แล้วว่าอันไหนดูแล้วมึนกว่ากันอ่ะ ง่ายๆเลย นะวิดีโอ realme นี่ใช้งานได้จริงมากกว่านะครับตรงนี้ มันก็เป็นการ ทำซอฟต์แวร์เนาะการเขียนซอฟต์แวร์มาให้มันเสถียรมากน้อยเนี่ยเห็นป่ะมันก็เป็นส่วนต่างของราคาที่ทำไมมันถึงต้องแพงกว่าทั้งที่สเปคมันก็ใกล้เคียงกัน
คือ เขาเรียกว่าไอติมถาด
ไอติมช็อต
ดูการโฟกัส
เออไอติมช็อตเป็นถาด
ดูการโฟกัส
มีหลายรสหลายนี่มะนาว
มะนาวมะนาว
ดูการวัดแสงครับ
โฟกัสใครหนักกว่า
20 บาทก็คือห้ารส
เออ
ผมว่าโฟกัสของ realme แลดูจะ หนึบกว่าหนึบกว่าแล้วก็
แล้วกินชา มีชาเขียว
เห็นป่ะเวลาชูขึ้นมาเห็นป่ะเวลาชูไอติมขึ้นมาที่หน้ากล้องเห็นป่ะ ทีนี้ความเห็นเท่ากันป่ะ Full HD 30 เฟรม นี่ผมลด realme ลงมาให้เหลือ30 เฟรมแล้วนะ คุณก็ยังดูคุณก็ดูเนี่ยคุณก็ยังเห็นความ smooth realme เห็นไหมเพราะว่าอะไรเพราะฝั่ง Infinix มันก็ลดเฟรมลงไปอีกไงเหลือ20ดูการกันสั่นดูความ
ได้ได้ได้
smooth ดูการวัดแสง ดูภาพเย้ยภาพซ้อนดู motion blur แต่ว่าซีนเนี้ยผมงงนะว่าเฮ้ยทำไม realme คุณโฟกัสไปข้างหลังวะ เนี่ยลองดู Full HD เท่ากัน คือมันไม่ได้มีอะไร perfect อ่ะเอางี้ดีกว่ามันก็ ขัดใจทั้งคู่อ่ะมันก็มีส่วนที่ดีส่วนที่ไม่ดีแตกต่างกันไปนะครับตรงนี้ เฟี้ยวก็มากลองดู ชอบสีสันของไทยมันดูมากกว่านะเหมือนเดิม คือผิวคนมันดูเป็นธรรมชาติมันดูจริงกว่ามันดู มีชีวิตอ่ะ <laughs> นะครับ อันนี้ Full HD เท่ากันนะ สีของตัวสกรีนก็ไม่เหมือนกันคนละโทนนะครับ ถ้ามันล้ามันแตกต่าง ชอบเบียร์ อ่ะลองดูครับลองดู
ต้องใช้มือ
น่าอร่อยนะ ก็นั่นแหละมันก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้สำหรับวิดีโอเนี่ยน่าจะเห็นชัดแจ้งแล้วเนาะ ว่ามันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ
โอ้ อร่อยอ่ะ
โอเคเป็นไงบ้างครับผมสำหรับ2ตัวนี้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานทั่วไปแล้วก็ที่เห็นชัดเจนคือเรื่องของการถ่ายภาพชอบไม่ชอบยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปใครมีประสบการณ์อะไรยังไงก็แชร์กันมาได้แต่อย่ามาต่อยตีกันเลยนะครับแล้วก็ราคามันแตกต่างกันคุณภาพมันก็ย่อมแตกต่างกันเป็นเรื่องธรรมดาถึงแม้ว่าตัวเลขสเปคของอีกรุ่นนึงจะขิงกว่าหรืออะไรก็แล้วแต่ยังไงก็ตามนะราคาที่มันแพงกว่ามันย่อมมีเหตุผลในการแพงอยู่แล้วเห็นไหมคุณก็เห็นแล้วประสิทธิภาพมันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับก็ฝากด้วยครับการ vs ของ2ตัวนี้ครับนะสำหรับวันนี้ผม ต้องขอกราบลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ